ทุกสิ่งย่อมมีวันจาก แม้ว่าเวลาที่คุณไม่เหลือใครแล้ว ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์ให้ทีมงานเราด้วยนะครับ
Ini.
สวัสดีครับ ถือได้ว่าเราโชคดีอย่างมากที่เกิดมาในยุคที่มีกล้องแล้ว ก็ไม่รู้ว่าคนสมัยก่อนนะครับ พวกเขาจะออกล่าท้าผีเหมือนยุคนี้หรือไม่ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว สำหรับแอดนะ ถือได้ว่าเราเกิดมาในยุคที่มีผีอยู่ตามอินเทอร์เน็ตหาดูได้ง่าย แม้บางคลิปเราอาจจะคิดว่ามัน fake แต่มันก็ต้องมีบ้าง ที่อาจจะเป็นผีจริงๆดังนั้นถ้าใครกลัวผีสำหรับวันนี้ก็ไปชวนเพื่อนมาดูด้วย อย่างไรก็ตาม ก็ขอให้เพื่อนๆดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว อย่ารอช้าเลยดีกว่า เรามาเริ่มคลิปในวันนี้ทันที เหตุการณ์หลอนๆน่าขนลุกนี้ เป็นร้านสะดวกซื้อสาขาหนึ่งครับ ที่เกิดเหตุการณ์แปลกๆมีภาพจากกล้องวงจรปิด ที่แสดงให้เห็นว่าคล้ายรถเข็นที่อยู่ในห้าง ราวกับว่า ในยามค่ำคืน มันขยับเอง กำลังเดินทางไปที่เคาน์เตอร์ และที่หลอนก็คือมาหยุดอยู่มีของเต็มคันรถกันเลยทีเดียวโดยที่ไม่มีใครเข็นมัน หลอนมากครับเพื่อนๆคล้ายมาหยุดอยู่เหมือนจะจ่ายเงิน หน้าเคาน์เตอร์พนักงาน ร้านปิดให้บริการ ซึ่งไม่มีใครอยู่เลย น่ากลัวมากเลยทีเดียว บางคนก็ว่าเหมือนเป็นวิญญาณนะครับ ของคนที่ตายไปแล้วไม่รู้ตัว จึงใช้ชีวิตตามปกติ โดยถ้าเป็นแบบนั้นจริง แอดว่าก็น่าสงสารเขามากกว่าที่จะกลัวเขานะครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรก็บอกกันได้ ผีหลอกในยามค่ำคืน โดยเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นนี้นะครับ ดูเหมือนว่าเป็นคลิปที่ได้มาจากกล้องวงจรปิดณที่แห่งหนึ่ง ในช่วงเวลากลางคืน ที่ดูคล้ายกับมีบางสิ่งบางอย่างครับ คลานมาบนถนน และในขณะนั้นมีรถมอเตอร์ไซค์ของชายคนหนึ่งขับผ่านพอดีเป๊ะเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าคนขับตกใจครับ ถึงกับล้มช็อกกระตุกอยู่บนพื้น รถเขาพลิกคว่ำลองดูดีๆนะครับ น่าสงสารเขามาก ดูคล้ายกับว่าเป็นร่างสีขาว มันพยายามไปที่รถมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ โดยที่มีคนขับสลบไม่รู้ตัว จู่ๆมันเคลื่อนที่ไปอีกฝั่งโดยลากสังขารร่อแร่ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์น่าขนลุก มันหายตัวไปมาได้อย่างรวดเร็ว ลองสังเกตดูดีๆนะครับ น่าตกใจเป็นอย่างมาก คิดเห็นอย่างไรครับเพื่อนๆ แต่ก็อาจจะเป็นคลิปตัดต่อนะ เพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าตัดต่อหรือไม่ ก็บอกกันได้ นักล่าท้าผีที่ต้องหนีกลับบ้านทันที เมื่อเจอกับสิ่งแวดล้อมน่าขนลุกที่มีผียืนดู ในขณะที่เขาล่าท้าผีอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง ลองดูดีๆนะครับเพื่อนๆ เหมือนชัดเลยทีเดียว โดยสิ่งที่เขากลัวอย่างมากนั่นก็คือ มีลักษณะคล้ายคนยืนอยู่ ตรงพุ่มไม้หนาทึบ เห็นชัดหรือเปล่าครับเพื่อนๆ ดูไม่น่าใช่คนนะแอดว่า ชายคนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัย จากนั้นก่อนรีบวิ่งหนีท่ามกลางไลฟ์สดทันทีเหมือนจู่ๆไปเห็นเข้า คิดเห็นอย่างไรครับ ถ้าเจอแบบนี้จะอยู่ได้หรือเปล่า ก็สามารถบอกกันได้ กับหญิงสาว สีหน้าขาว บนหน้าไม่มีอะไรเลย ยังน่าขนลุก ผมยาวกับชุดเก่าๆที่ห้อยลงมา และที่หลอนไปกว่านั้นท่ามกลางบรรยากาศสิ่งแวดล้อม ป่าหนาทึบที่น่าวังเวง อาจจะเป็นผีก็เป็นได้ แค่เพื่อนๆลองดูใกล้ๆ แล้วบอกกันด้วย มันคืออะไรกันแน่และอย่างไรก็ดี สำหรับวันที่ดีวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ สำหรับวันนี้รักษาสุขภาพนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ